ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะใช้เทศาการเป็นเครื่องมือในการพัฒน,นาทุกจังหวัดให้หน่าอยู่น่าเที่ยวน่าลงทุนให้มีรายได้มากขึ้นนะคะหลักๆก็คือว่าอยากจะให้จังหวัดน,นั้นๆค่ะเอาอัตลักษณ์ของเมืองนะคะและเศรษฐกิจหลักของเมืองขึ้นมาใช้เทศาการเป็นเวทีเมืองแล้วก็พัฒน,นาต่อไปก็จุดประสงค์โครงการนี้หลักๆอยากจะกระตุ้นอีโพซิสเ็มของอุตสาหกรรมเฟสิวและอุตสาหกรรมไมโรเวร์ดนะคะที่เราดําเนินการ เราดาเนินการร่วมกับ77จังหวัดทั่วประเทศไทยก็ประกาศออกไปมีจังหวัด51จังหวัดนะคะที่สนใจเข้าร่วมจะบอกว่า51จังหวัดนี้เป็นโครงการที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของทุกจังหวัดได้ส่งเข้ามาคือคัดเลือกภายในจังหวัดแล้วเมื่อผ่านกระบวนการ51จังหวัดก็ได้41จังหวัดเข้ามานําเสนอสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เรียกว่าเออซิต y ้พิ c h i นะคะให้ทุกจังหวัดมาประกวดแผนธุรกิจแผนพัฒนาเมืองโดยใช้เทศกาล จาก11จังหวัดก็คัดเลือกมาถึง12จังหวัดนะคะแล้วเมื่อวานตื่นเต้นมากค่ะจาก12จังหวัดเราเหลือ3จังหวัดวันนี้จะมีโคราชรีสะเกดและขอนแก่นนะคะแล้วก็อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้เราจะคัด3จังหวัดหรือ2จังหวัด2จังหวัดนั้นก็จะเป็น2จังหวัดเจ้าภาพเทศกาลบวดเมืองน้ำรอกซึ่งสสปนก็จะสนับสรุนภายใต้โครงการให้เอาเทศกาลเนี่ยเป็นเครื่องมือพัฒนาบ้านเมืองของเขาให้มีรายได้ผลกระทบทางเศรษฐกิจมากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ ตามหลักเกณฑ์ของท่านกรรมก,การตัดที่ให้กระสินไว้อันแรกคือเป็น People Festival คาว่า People Festival เป็นเทศกาลมหาชนของคนในท้นที่ทุกคนมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นตัน้งแต่ชุมชนผู้ประกอบการจนถึงระ,ระดับเมืองระดับจังหวัดนะคะแล้วก็มีการดึงดูดเรื่องการเดิสัมธ์ประชากรยายที่ย้ายถิ่นฐานออกจากบ้านก็อยากให้กลับมาพัฒนาบ้านเหมือนกับประชากรใหม่ก็อยากให,ให้ให้ให้ดึงดูดเข้ามาด้วยนะคะส่วนที่2ออยากจะให้ดึงอุตสาหกรรมหลักเป้า แพลตฟอร์มของเทศกาลแล้วก็ทําให้เกิดไรายได้อย่างยั่งยืนมีการซื้อขายการลงทุนผ่านเทศกาลนั้นนะคะแล้วก็เป็นเรื่องการเป็นสัมพันธ์นะคะนอกจากนั้นแผนที่เสนอก็อยากจะให้แผนนั้นนําไปใช้ได้จริงมีเป้าหมายชัดเจนเราอยากให้ปวดเมืองของเราอะค่ะนอกจากวันนี้ามาปวดกับสายตาชาวไทยแล้วนะคะเราอยากจะต่อยอดให้ปวดกับชาวโลกด้วยนะคะจนไปถึงอยากให้ทุกจังหวัดเนี่ยมีการจดไอพีเรียกว่าทรัพย์สิน วได้ถึงัวดโลกแล้วอะ่ะก็ควรจะจดทรัพย์ธรรมรายาเป็นสมบัติของจังหวัดเรียกว่าเป็นแอสเซทค่ะสำหรับคนที่สนใจจะมาเดินงานีนคนค่ะอะไรที่เป็นไฮไลท์ที่ต้องก็ไฮไลท์ที่สุดเลยวันนี้นะคะก็จะบอกว่าอวดโวิททเทวีน,นี่น่าจะเป็นเทวียนหนึ่งที่มีผู้คนเยอะมากนะคะ4วันไฮไล แต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีรีม็อกเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่แสดงขัตลักษณ์แสดงตัวตนสะท้ะตัวตนของจังหวัดนั้นๆก็มี12จังหวัดเดินรอบพาวิเลียนได้เลยนะคะสำหรับน้องๆอินเวนเซอร์อยากสนุกหรือว่าใครที่อยากจะมาร่วมสนุกเดินพักผ่อนกันในวันหยุดกาศบูชาวด์ร้องเพลงไม้พายบ้านฉันเองนะคะก็มีส